สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับอยู่กับแอป Kokobot นะครับตอนนี้เนี่ยผมแลกไปนะครับประมาณ 3-4 วันที่แล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของเวลาเราเติมเงินเนี่ยเติมยังไงมันจะส่งเข้าในส่วนของ Gmail ของเรานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเมลนิดนึง มันก็จะขึ้น XOXO ตรงนี้นะครับเข้ามาตอน 8:48 เอ้ย 45 นาทีนะครับ ก็เราสามารถคลิกลิงก์เข้าไปเติมได้นะครับ มันก็จะมีวันหมดอายุนะครับ ก็คือวันที่ 24 นะ 24 กรกฎาคมนะครับ มีเวลา 6 เดือนนะ เราก็สามารถ ไว้เติมทีหลังก็ได้นะ แต่ว่าผมจะเติมเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเติมไป ก็กรอกเบอร์ True Wallet ของเราให้เรียบร้อยนะครับ รอประมาณ 1 นาทีนะครับ ข้อความเข้าละไม่ต้องถึง1นาทีนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ 100 บาท เดี๋ยวดูวันที่ผมแลกนิดนึงนะครับ ผมแลกไป วันที่ 22 นะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ 25 นะ ก็ใช้เวลา 3 วันนะครับ ก็ถือว่าไม่นานนะ ก็แป๊บเดียวนะครับ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะ เรากดรับไปนะครับ มีทำแบบสอบถามนะครับ เดี๋ยวกดแลกไป กดปุ๊บ ก็จะได้ 25 คะแนนง่ายนะครับ ในส่วนของพวกเนี้ยเราพิมพ์แค่เป็นรถก็ได้นะครับ ก็เรียบร้อยละ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ 10% ของคะแนนที่เราได้นะครับ เราสามารถกดรับได้ มันจะรีเซ็ตตอน 9 โมงนะครับ เมื่อวานเนี่ยอันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับที่ผมได้รวมทั้งหมดนะได้ แปลว่าผมได้ 1,475 คะแนนนะครับ ก็มารวมกับตัวนี้เนี่ยก็ได้ ประมาณ 1,600 กว่านะ ประมาณนี้กดไป รับไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งรับไป 50 คะแนนนะครับ ตัวนี้มันก็ได้ 5 คะแนนนะ ก็ได้ 10% นะครับ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนสมัครต่อผมเพื่อนจะได้รับ 100 คะแนนนะครับ ส่วนผมจะได้ 10% ของเพื่อนได้สูงสุดแค่ 10,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมกดตั้งแต่วันที่ถอนนะ ก็เพิ่งได้มา 600 นะครับ มีคนสมัครต่อผมทั้งหมดน่าจะ 60 คนนะ ประมาณนี้นะครับ ก็หาไปเรื่อยนะครับ มีแบบสอบถามนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดตัวไหนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะกดรับทีละ 25 คะแนนซะมากกว่านะครับ ก็ยังได้วันหนึ่งเฉลี่ยก็คือ 1,000 กว่าคะแนนนะครับ บางวันก็ 1,400 คะแนน บางวันก็ 1,600 นะครับ แล้วแต่วันที่เราขยันเข้ามาเช็คเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเราขยันเช็คเนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆนะครับ ก็เฉลี่ยวันละ 3 บาทก็ 1 เดือนเนี่ยได้ถอนนะครับ มาดูประวัติการถอนเลยนะครับเนี่ย เฉลี่ยก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ได้ถอนนะ ก็ตามนี้นะครับโอเค ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ